เตรียมออกประกาศจัดระเบียบซิมการ์ดต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนคาดเริ่มเดือนมกราคมปี 2567 สวัสดีทุกคนนะคะพบกับเกตวันที่ 24 พฤศจิกายนค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่มีโทรศัพท์หลายเบอร์นะคะต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยเพราะว่าเตรียมที่จะออกประกาศควบคุมซิมการ์ดแล้วนะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้นะคะก่อนไปฟังก็กดแชร์ข่าวสารนี้ให้เพื่อนๆของเรากันด้วยนะคะโดยกรรมการกสทช.ด้านกฎหมายนะคะได้เปิดเผยว่าปัจจุบันนะคะมีปัญหาอาชญากรรมออนไลน์เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับประชาชนต่อเนื่องเลยนะคะโดยคนไทยมากกว่า 75% ค่ะเคยโดนกลุ่มมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาหลายๆคนตกเป็นเหยื่อด้วยนะคะสูญเสียเงินซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จึงมีการเตรียมออกประกาศจัดระเบียบซิมการ์ดเพื่อบังคับให้ผู้ครอบครองหมายเลขหรือซิมการ์ดตั้งแต่ 5 หมายเลขขึ้นไปนะคะต้องมาลงทะเบียนแจ้งการครอบครองกับผู้ให้บริการนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาการนำซิมการ์ดไปใช้เพื่อหลอกลวงหรือโอนเงินออกจากบัญชีหรือที่เรียกว่าซิมผีนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีการจัดเปิดรับฟังความคิดเห็นเฉพาะกลุ่มอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำข้อคิดเห็นตรงนี้นะคะมาปรับปรุงแล้วก็จะเสนอให้บอร์ดกสทช.เนี่ยพิจารณาภายในเดือนธันวาคมนี้และคาดว่าจะเริ่มบังคับใช้ในเดือนมกราคมปี 2567 นะคะก่อนหน้านี้นะกสทช.เนี่ยก็มีประกาศเรื่องการจดทะเบียนใครนะคะมีซิมการ์ดที่ 6 นะคะจะต้องไปยืนยันตัวตนที่สาขาผู้ให้บริการมือถือแต่ว่าร่างกฎหมายใหม่ที่จะออกมานี้นะคะจะเป็นการยืนยันตัวบุคคลที่ถือครองซิมการ์ดจำนวนมากโดยต้องระบุว่าซิมการ์ดนั้นใครเป็นผู้ถือครองนะคะใครเป็นผู้ใช้ถ้าหากว่าไม่มายืนยันตัวตนภายใน 30 วันจะถูกระงับการโทรออกและระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ถ้าอีก 30 วันไม่มาอีกนะคะก็จะระงับการใช้งานทั้งหมดนะคะผู้ประกอบการมือถือเนี่ยก็จะนำเลขหมายส่งคืนทางกสทช.เลยนะคะสำหรับใครที่ครอบครองหรือใช้งานซิมการ์ดไม่เกิน 5 ซิมการ์ดนะคะก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆนะคะประกาศการควบคุมซิมการ์ดนี้ก็จะไม่ได้กระทบนะคะกับผู้ที่ใช้ซิมการ์ดน้อยกว่า 5 ซิมนะคะใครมีเบอร์เดียวก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะประกาศนี้ควบคุมซิมการ์ดตั้งแต่ 5 ซิมการ์ดขึ้นไปนั่นเองนะคะทุกคนคิดว่ามาตรการนี้นะคะจะช่วยให้เรานะคะพ้นจากมิจฉาชีพได้บ้างหรือไม่นะคะคอมเมนต์บอกกันหน่อยใครมีเกิน 5 เบอร์บ้างนะคะใช้ทำอะไรกันบ้างนะปกติก็จะมี 1-2 ซิมการ์ดเท่านั้นเองใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์อัปเดตข้อมูลข่าวสารไปให้กับคนที่เรารู้จักด้วยนะคะใครมาดูเป็นครั้งแรกกดติดตามกันไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ข่าวสารดีๆเกตเลือกมาแล้วก็นำมาแชร์ให้เฉพาะคุณเท่านั้นเฉพาะผู้ที่ติดตามกันเท่านั้นสำหรับข้อมูลดีๆในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ